สวัสดี เราชื่อหญิงนะ นี่ร้านเราเอง ชื่อเพจมุมหัตถกรรม ภายใต้แบรนด์ Achiraya handmade ร้านเราขายสินค้าที่ผลิตจากไหมพรม ซึ่งเราเป็นคนทำเองทุกขั้นตอนเลย เราชอบถักไหมพรมมาก และนั่นคือแรงบันดาลใจในการตั้งธุรกิจนี้ขึ้นมา และสินค้าชิ้นแรกของเรานะคะที่เราวางขายคือผ้าโพกผมวินเทจสีเบจลายนี้เลยค่ะ เป็น best seller ของร้านเราเลยนะคะทำให้ลูกค้ารู้จักเรามากหลายในโลกออนไลน์ ด้วยสินค้าชิ้นนี้จริงๆ และเรายังมีการผลิตสินค้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆลองชมดูนะคะ ไงบ้างคะ สินค้าของร้านเราน่ารักใช่ไหมคะที่ต้องการสั่งซื้อสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ